พูดถึงเทศกาลกินเจกันต่อนะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้แล้วเข้าสู่เทศกาลกินเจหลายคนก็ต้องไปซื้อผักไปซื้ออาหารเตรียมเอาไว้ก็จะมีสิ่งของบางอย่างที่เขาห้ามก็มีเหมือนกันอย่างเช่นขึ้นช่ายเอาไปฮะกุ้ยช่ายนะครับมีหลักเกียวมีกระเทียมมีต้นหอมนะครับ
ค่ะ จำพวกมีกลิ่น
มีกลิ่นแรงๆเนี่ยห้ามเพราะว่ามันกระทบต่อธาตุทั้ง5ในร่างกายเวลาเราทานเจปุ๊บธาตุทั้ง5ในร่างกายอาจจะไม่เป็นเหมือนปกติ
แรงๆค่ะ อืม
ดังนั้นก็เลยห้ามเอาไว้ก่อนเดี๋ยวร่างกายจะมีปัญหา แล้วก็บางคนก็อาศัยช่วงนี้ละในการทานเนื้อสัตว์ต่างๆ
ค่ะ อืม
แต่ราคาผักครับที่ต้องทานกันปรากฏว่าหลายอย่างราคาแพงขึ้น อย่างคะน้าเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้กิโลกรัมละ25 บาทถึง30 บาท
ค่ะ
จากปีที่แล้วครับอยู่ที่15 บาทถึง18 บาท
อืม
ขึ้นช่ายตอนนี้60ถึง70 บาทจากปีที่แล้วครับอยู่ที่30ถึง40 บาท
โอ้โหเกือบเท่าตัว
ส่วนอันนี้คือราคาของ ผักในกรุงเทพเทียบกัน2วันที่ผ่านมาปรากฏว่าขึ้นมาเกือบเท่าตัวฮะกวางตุ้งนี่ขึ้นมาอยู่ที่14ถึง16
ค่ะ อ๋อ นี่นะคะ
บาทจาก
เทียบกับปีที่แล้วให้เห็นด้วย
เมื่อวานนะจากเมื่อวานนี้อยู่ที่ประมาณสัก 7-8 บาทวันนี้ขึ้นมาเกือบเท่าตัว
ค่ะ คือกินเจเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นกุศลแต่ว่าคือเลือกแต่พอดีให้เหมาะกับแต่ละคนนะคะก็ทาง ผู้ที่เชี่ยวชาญก็เตือนให้ทานให้เหมาะสมตามวัยอายุสุขภาพร่างกายเพราะว่าก็เตือนกันทุกๆปีนะคะว่าอาจจะมีของบางอย่างที่มันนะคะตรงนั้นก็ไม่เหมาะกับสภาพร่างกายของบางท่านและก็อาจจะมีอาหารที่เป็นวัตถุที่เป็นส่วนประกอบบางอย่างที่บางท่านแพ้นะคะก็ต้องระมัดระวังสิ่งที่อาจจะมีความเสี่ยงจะแพ้ได้ง่ายมีอยู่3อย่างก็คือ1ถั่วเหลือง2แป้งสาลีนะคะ3 ก็คือถั่วนะคะอย่าง3อย่างเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
15-30% ของคนที่แพ้นมวัวมักจะแพ้นมถั่วเหลืองร่วมด้วยนะคะแล้วปรากฏว่าก็ไปทานเจนะแต่ว่า ไปทานสิ่งที่มีถั่วเหลืองอยู่ด้วยก็อาจจะอันตรายนะคะ
ครับ
น้ำเต้าหู้มีเต้าหู้มีซีอิ๊วแล้วก็มีอาหารที่ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวเต้าหู้นี่ก็มากมายเลยนะคะคือมีเอาฟองเต้าหู้มาทำ
ครับ
เป็นสิ่งที่อาจจะคล้ายๆกับเนื้อสัตว์บางอย่างด้วย
คือบางคนแพ้แล้วก็มันก็จะเกิดอาการตามมาอาจจะมีผื่นขึ้นบ้างมีการอาเจียนบ้างนะครับก็ต้องเช็คตัวเองก่อนแหละว่าตัวเองแพ้อะไรหรือเปล่าบางคนแพ้ถั่วบางคนแพ้แป้งสาลีนะครับก็ต้องสังเกตวิธีง่ายๆครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเริ่มที่จะมีผื่นเล็กๆนะครับนูนแดงๆบวมคล้ายๆกับลมพิษอันนี้ก็สันนิษฐานก่อนว่าอาจจะแพ้หรือมากกว่านั้นก็อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเหลวนะครับมีน้ำมูกคัดจมูกจามหายใจไม่สะดวกถ้าสมมุติว่ารุนแรงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น3อาการแล้วก็อาจจะช็อกถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะคือทำบุญก็อยากให้ได้บุญกันทั่วหน้าทั่วตานะคะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยส่วน จุดที่เรียกว่าอาจจะเป็นเมืองหลวงเลยก็ได้นะคะเป็นโซนฮอตมากของเทศกาลกินเจนะคะ
ครับ
แน่นอนก็ต้องเป็นที่เยาวราชนะคะ เขาก็จะมีบูธขายอาหารเจร้านอาหารมากมายจะมีงานด้วย
ครับ
ดังนั้นก็ต้องเช็คเส้นทางการจราจรก่อนคุณนัท
พรุ่งนี้จะเกิดขบวนก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับมีขบวนแห่ด้วยต้องไปดูว่าใครที่ต้องผ่านเส้นนั้นเป็นวันปกติวันทำงานด้วยต้องเตรียมความพร้อมกันอย่างไรติดตามมาคุณสุภวิทย์ครับ
ค่ะ